ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสนเพียรเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรง
ประวัติ ผู้ขอรับการประเมินวิทยฐานะครูชำนาญการ นางณัฐพัฒน์ วรรณนิยม ตำแหน่งครู เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด อายุ สี่สิบหก ปี ประวัติด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง จากโรงเรียนเทคนิคพาณิชยการจำนง กรุงเทพมหานคร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสี่สิบ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาประถมศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาการศึกษาปฐมวัย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต กรุงเทพมหานคร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่
ประวัติด้านการทำงาน
เพื่อเป็นแรงใจให้ครู
ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ถูกรู้ผิด
เริ่มทำงานตำแหน่งผู้ดูแลเด็ก
มีชีวิตที่ก้าวไกล
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบางไผ่
เป็นคนที่ดีให้ได้
ตำบลบางไผ่ อำเภอบางบุญนาคจังหวัดพิจิตร
นั่นคือรางวัลให้
เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บรรจุเข้ารับราชการ ตำแหน่งครูผู้ดูแลเด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบางไผ่ สังกัดเทศบาลตำบลบางไผ่ จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ แปด ปี งานที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้น นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สาม โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบางไผ่ ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การสอน สอนแบบบูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ซึ่งแบ่งออกเป็นกิจกรรมหลัก หก กิจกรรม ได้แก่
กลั่นเป็นรัก
หนึ่งกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ
เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่ง
สองกิจกรรมเสริมประสบการณ์
ด้วยแรงหวัง แรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือแจ้
สามกิจกรรมสร้างสรรค์
ลำไกล ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู
สี่ กิจกรรมเสรี
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพาน
ห้า กิจกรรมกลางแจ้ง
แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าสิทธิ์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือสิทธิ์
หก กิจกรรมเกมการศึกษา
ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส
การปฏิบัติงานในหน้าที่พิเศษ
สิ่งนั้น ครูฝันใฝ่
งานด้านพัสดุ
ช่วยเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้
งานด้านการเงิน
นั่นคือรางวัลให้ครู
ครูเวรประจำวันและวันหยุดราชการ กิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้ งานแผนการจัดประสบการณ์ งานต่างๆ งานที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งเทศบาลตำบลบางไผ่และผู้บังคับบัญชา การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการ ด้านที่หนึ่ง การปฏิบัติตน ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ด้านวินัย นางณัฐพัฒน์ วรรณนิยม ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความมุ่งมั่นในหน้าที่การงาน รักษาวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ไม่ละทิ้งงาน ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา มารยาท เป็นข้าราชการครูที่มีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติกฎกติกาแบบแผนของทางราชการและสังคม มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้กับทางราชการ และผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งทางปฏิบัติงานในหน้าที่ การเรียนการสอน การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ไม่เว้นแม้แต่วันหยุดราชการ เพื่อให้งานของทางราชการสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ มีความซื่อสัตย์ สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ เสริมสร้างความสามัคคีของหมู่คณะ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น และประสบผลสำเร็จ มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชนอยู่เสมอ สอง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ผู้ขอรับการประเมินมีความอุตสาหะ มุ่งมั่น ขยัน อดทน และรับผิดชอบต่อผลสำเร็จของงาน ยึดมั่น ประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ด้วยความศรัทธา โดยสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม แก่ผู้เรียนในการจัดการเรียนรู้อยู่เสมอ ปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ด้วยการเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาอย่างต่อเนื่อง ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีของนักเรียน เพื่อนร่วมงานและชุมชน ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง มีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย โดยการแต่งชุดไทยและเข้าร่วมงานพิธีต่างๆ มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ธรรมชาติ รักษาสิ่งแวดล้อมอย่างสม่ำเสมอ สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวัน ละเว้นจากอบายมุขและสิ่งเสพติดทุกชนิด เป็นแบบอย่างที่ดีในการดำรงชีพที่มีระเบียบวินัยในการทำงาน มีความซื่อสัตย์ และมีการปลูกฝังการออมให้แก่ผู้เรียนอยู่เสมอ สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู มีความภาคภูมิใจในความเป็นครู มีบทบาททางวิชาการและองค์กรวิชาชีพครู สนับสนุนและร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพและทางวิชาการ มีการศึกษาค้นคว้าเพื่อริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆมาประยุกต์ใช้ในวิชาชีพอยู่เสมอ รักษาชื่อเสียงและปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพครู ในการประพฤติปฏิบัติตนเป็นผู้นำเพื่อให้คำปรึกษาแนะนำต่อเพื่อนร่วมงานผู้บริหาร สนับสนุนและร่วมกิจกรรมของวิชาชีพและทางวิชาการที่ส่งเสริมวิชาชีพครูอย่างสร้างสรรค์ ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ เอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ ส่งเสริมการแสวงหาความรู้ โดยไม่เบียดเบียน ปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่แก่ผู้เรียนอย่างเต็มความสามารถ ศึกษาค้นคว้า สร้างสรรค์ นวัตกรรมการพัฒนางานและหน้าที่อยู่เสมอ และมีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ต่อส่วนรวม ด้านที่สอง คุณภาพการปฏิบัติงาน หนึ่ง การมุ่งผลสำเร็จของงาน นางณัฐพัฒน์ วนิยม มีความมุ่งมั่นในการทำงาน ทุ่มเทให้กับการเรียนการสอน การจัดทำหลักสูตรของสถานศึกษา การวิเคราะห์หลักสูตรให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ชุมชน และท้องถิ่น จัดทำหลักสูตรมุ่งเน้นการพัฒนาเด็กทั้งสี่ด้าน พัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามวัย ซึ่งสมดุลทางร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา มีความรู้คู่คุณธรรม สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข จัดทำเอกสารประกอบหลักสูตร แผนการจัดประสบการณ์ การศึกษา วิเคราะห์หลักสูตร เพื่อมาปรับใช้ให้เข้ากับท้องถิ่น สอง การบริการที่ดี นางณัฐพัฒน์ วนิยม ดำเนินการเยี่ยมบ้านของนักเรียน เพื่อพบปะกับผู้ปกครอง เพื่อให้ได้ข้อมูลพื้นฐานครอบครัวนักเรียน มาเป็นแนวทางในการจัดกิจกรรม การเรียนการสอน ส่งเสริมสนับสนุน ประสานความร่วมมือระหว่างผู้ปกครอง อย่างต่อเนื่อง เพื่อหาแนวทางแก้ไข ปรับปรุงพฤติกรรมต่างๆให้เหมาะสมกับผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม การพัฒนาตนเอง นางณัฐพัฒน์ วนิยม ศึกษาค้นคว้า หาความรู้ที่ทำให้เกิดการพัฒนาการเรียนรู้ ด้วยวิธีที่หลากหลาย อันได้แก่ การเข้ารับการฝึกอบรม สัมมนา วิชาการด้านการศึกษา ค้นคว้าจากสื่อเอกสาร ตลอดจนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูเมื่อมีโอกาส สี่ การทำงานเป็นทีม นางณัฐพัฒน์ วนิยม ให้ความร่วมมือกับกิจกรรมต่างๆ ของทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบางไผ่ ตลอดจนเทศบาลตำบลบางไผ่ เข้าร่วมกิจกรรมงานต่างๆของชุมชน เช่น งานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา งานเจ้าพ่อสำราญ เจ้าแม่ทับทิม เจ้าแกะ และงานประเพณีต่างๆเป็นประจำ ร่วมแสดงความคิดเห็นแก่บุคลากรภายในองค์กร และเพื่อนร่วมงานในโอกาสต่างๆ ห้า การออกแบบการเรียนรู้ นางณัฐพัฒน์ วรรณิยม จัดทำแผนการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนการสอน หก กิจกรรมหลักในระดับปฐมวัย ให้สอดคล้องทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติจริง ได้คิดวิเคราะห์ ทำสื่อการเรียนการสอน ออกแบบนวัตกรรม ใช้หลักการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียนอยู่เสมอ และเพื่อพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทำสื่อการเรียนการสอน การออกแบบสร้างนวัตกรรม จัดกิจกรรมให้แก่ผู้เรียน จัดระบบการเรียนรู้และแหล่งการเรียนรู้ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ การเรียนการสอน ส่งเสริมความเป็นเลิศของผู้เรียน หก การพัฒนาผู้เรียน เป็นกิจกรรมนอกเหนือจาก หก กิจกรรมหลักของหลักสูตรปฐมวัย นำนักเรียนเข้าร่วมทั้งในและนอกสถานศึกษา เช่น กิจกรรมแห่เทียนเข้าพรรษา กิจกรรมแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่บางไผ่ กิจกรรมวันเด็ก กิจกรรมนอกสถานศึกษา ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และการบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อส่งเสริมการพัฒนาของนักเรียนทุกด้าน และรู้จักเข้าร่วมกิจกรรม ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ ตลอดจนฝึกการมีระเบียบวินัย และเล่นร่วมกับผู้อื่น เจ็ด การบริหารจัดการในชั้นเรียน นางณัฐพัฒน์ วรรณิยม จัดบรรยากาศในชั้นเรียนให้มีความสำคัญในการส่งเสริมความสนใจของผู้เรียน จัดมุมประสบการณ์ให้แก่เด็กๆ เพื่อส่งเสริมให้เด็กๆมีทักษะด้านต่างๆ ส่งเสริมการค้นคว้าความรู้ การจัดระบบระเบียบภายในห้องเรียนอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ด้านที่สาม ด้านผลที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ผลการพัฒนาตนเองและมุ่งมั่นในการทำงาน นางณัฐพัฒน์ วรรณิยม ภูมิใจที่ได้เป็นที่ยอมรับในกลุ่มเพื่อนร่วมงาน และเป็นที่ไว้วางใจของผู้บริหาร จากการมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ ส่งผลให้ได้รับรางวัลการประกวดสื่อนวัตกรรมของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก รางวัลระดับเหรียญทองแดง และรางวัลชมเชยนอกจากนี้ยังนำความรู้สู่การพัฒนาผู้เรียน ได้นำชุดการแสดงของนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติเป็นประจำทุกปี ผู้ขอรับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลการปฏิบัติตนและการปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่นการพัฒนางานเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนจะส่งผลอันดี ประจักษ์แก่สายตาคณะกรรมการทุกท่าน และผู้ขอรับการประเมินขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินและแนะนำด้วยไมตรีจิต ผู้ขอรับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำพร้อมนำไปปฏิบัติพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีแก่นักเรียน ผู้ซึ่งจะเป็นเยาวชนของชาติสืบต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ